หลุดแล้ววะ
ไอเกลเกลมึงฟังฟง E-Sport กูฟังหน่อยดิเกล
อ่าลูกลูกตอน
ได้นะบอส
E-Sport หนักสถานการณ์เป็นไงมึงยังอยู่ในทีมอยู่ไม่ได้หรือโดนเคลียร์ออกไปแล้ว
เราไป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 ไหน
ยังอยู่เหรอ
พี่บ๊อบขึ้นมาด้วยดิ
เราไปไปไปไหนหมดอ่ะ
แสนหนึ่ง
ไม่คือตอนเนี้ยอยากคุยกับบอสหลังบ้านมากเลยอะไม่อยากผ่านโกดิ
เออเข้าใจอยู่รุ่นวายใช่ไหม
อืม
มันเรื่องอะไรเรื่องเปลี่ยนคนเรื่องเปลี่ยนทีมหรือเรื่องอะไรหรือเรื่องเรื่องตัว
มันคุยได้นะเอาตรงถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมติไม่มีตัวหลัก อย่างไม่มีตัวหลักอยู่แต่เป็นพวกผมอยู่เงี้ยแล้วมันก็มันขึ้นอยู่กับบอสอะ
ที่อะไรงง
ไม่ก็ถ้าเกิดบอสอยากให้เป็น lk อยู่ก็ก็คือตอนเนี้ยตอนแรกที่คุยอะ
อาชีพใช่ไหมกูมีให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกอาชีพอะถูกปะ
ไม่มันตอนแรกที่ผมคุยอะคือมันเป็น feel แบบทำรวมกับแบบ
ไม้นกไม้
อ๋อไปลงกับทีอื่น
ที่ไม่ก็ทำไม่รวมกับตอนแรกก็จะมีพวกพี่บ๊อบไอ้คอปถูกไหม
อ่าอ่า
ที่แบบจะรวมแบบว่าเป็นเรียกว่าไงอะก็ทำด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวไม่ใช่ครอบครัวหรอกก็คือเล่นแบบทีมแบบแนวเพื่อนอะชิวๆแต่พอตอนเนี้ยน้องในแบบมันยังมีไฟมันอยากไปล่าแชมป์มันก็คือ
ก็เลยต้องคัดคนที่แบบเก่งกว่ามาแทนเรื่อยๆ
สมบูรณ์กว่า
เออเข้าใจอยู่อ่ะ
ตอนนี้คืออย่างตัวหลักไม่อยู่อย่างเงี้ยไปใช้ชื่อ lk ไงแต่มัน
เพราะตอนนี้ทีมทีมทีมเราไม่มีเหลือใครแล้วเหรอ
มีก็มีผมมีอิงเทล test อยู่ละ test อยู่เหมือนกันก็คือมันก็แข่งขันกันอะ
คือใครเล่นไม่ดีทรงไม่ดีก็ต้องต้องออกถูกไหมเราก็เปลี่ยนคน
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนมากี่รอบแล้วสามสี่รอบแล้วป่ะ
ใช่วัดตอนนี้ก็ทีมก็แข็งแข็งเลยมีโจเซฟอีกโอเคมีโจอีก
ไม่แล้วชื่อชื่อชื่อทีมอ่ะมันไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันติดเรื่องตั๋วใช่ไหม
ชื่อทีมได้ก็คือตอนนี้คือไม่มีชื่อเล่นไปเป็นมันเอาชื่อผมไป
ไม่น้ำน้ำที่ลงแข่งเราเลือกได้ใช่ไหมมันน้ำอะไรอ่ะ
ได้ได้ได้
แล้วที่มารวมด้วยเขาโอเคไหมล่ะ
ไม่ที่มารวมคือมันมันก็เป็นเพื่อนนี่แหละมันคือง่ายคือไม่มีอะไรเลย no spon ตอนเนี้ย no logo แต่ถ้าบอสอยากให้เป็นก็
ไม่กูกู support อยู่แล้วนี่ support อ่ะอันนี้คือมึงจะ act ว่าแบบเออถ้าไม่ support ไม่ไม่เอาเคลงนี่เหรอไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือผมเกรงใจไงแบบพอมันไม่มีแบบหัวหัวอยู่อ่ะพวกพี่บ๊อบไอ้คอปเงี้ยมัน
มันดูแลข้างหลังนี่เห็นมันบอกกูอยู่ ยังไงทีมแตกกันแล้วไม่มันมันต้องมันมันต้องพูดยังไงอ่ะมันต้องต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังเว้ยไม่งั้นมันไปมันไปไม่ได้อ่ะนึกออกไหม
อืมก็ ก็อยู่ที่บอสอะบอสอยากให้ ใช้ก็ได้
มันต้องสุดอ่ะมันต้องสุดอ่ะใครเล่นไม่ดีก็ต้องออกอ่ะไม่ว่าจะเป็นไอ้บ๊อบไอ้คอปหรือไอ้เทลหรือใครอ่ะหรือมึงก็แล้วแต่อ่ะนึกออกไหมถ้าอยากไปได้ไกลอ่ะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ว่าแบบไม่ไหวซ้อมไม่ไหวเล่นได้แค่นี้สุดแค่นี้มีคนที่ดีกว่าก็ต้องสับอ่ะ
โอเคคือบอสจะมา test slot จัดไปดิเจอกันหลังไมค์
เฮียอะไร test slot เลย
ไม่มันไม่มันไม่ได้มีสล็อตตอนเนี้ย เพราะบอสก็เอาไปเลยเนี่ยทั้งเซตเนี่ย lk Gen E-Sport ไว้อะ
ไม่แล้วมึงมีตั๋วกันไหมน่ะ
อะไรนะ
มีตั๋วไหมน่ะ
มีดิ
โอเคมีชัวร์นะ
อะไรนะมีชัวร์มีชัวร์
ไม่แล้วลงในนามเราได้ใช่ไหมนามโอเคได้เลยใช่ปะโอเค
ได้ได้ได้ เอาดีมาขายเอาดีบอส
อะไร
อันนี้คือแบบความฝันเด็กก็เป็นจริงเลยที่ผมไม่กล้ามาขึ้นโกผมกลัวเสียความรู้สึกไง
เสียเรื่อง
ตอนแรกผมกลัวมันจะไม่ได้เป็น lk ผมเลยไม่กล้ามา stream ไม่กล้าบอกคนดู
โอ้ปัญญาอ่อนเฮีย มันมีที่ที่เด่นๆคือสี่อันดับใช่ไหมที่แบบเด่นอะถูกปะ
คือยังไงอะ
หมายถึงแบบรอบลึกอะมันกี่ทีมรอบเข้าลึกออฟไลน์อะ
อ๋อไม่ไม่ไม่แน่ใจก็ ก็รอบนี้มันเป็นสามสิบสองทีมอะก็แปดอะ ถ้าเกิดแปดทีมก็มีโอกาสเข้าแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ทีนะ มัน
หนึ่งในสี่ทำให้กูได้ปะล่ะหนึ่งในสี่
ได้ หนึ่งในสี่
เออ
ก็ก็ต้องขอขอ test ตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าใครได้เป็นตัวจริงบ้างไง
อืม
ว่ามันขาดมาเชถ้าเกิด test ได้ก็ ก็ หนึ่งถึงสี่น่าจะมั่นใจอยู่
มึงต้องมั่นใจเว้ยเพราะว่าถ้าถ้าไม่ถึงกูไม่จ่ายแค่นั้นเอง มึงต้องถึงอะมึงต้องถึงอะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ทำไงก็ได้อะทุกวิถีทางไม่ว่ายกเซตเฮียอะไรก็แล้วแต่อะ
ก็ คือก็คือต้องอย่างที่ผมบอกต้องไอเนี่ยรอคัด line up ที่ดีที่สุดอะ
เออเออ
แล้วเราค่อยค่อยมาคุยกับบอสอีกทีหนึ่ง
สับกันไปสับกันมาก็ดูเอา ประเมินกันเอา
ได้ได้
แค่นี้มึงก็กินแทบจะทุกทีมแล้วไอ้เหี้ยกูไปเห็นมาเห็นวงในบอกมาตบหมดเลยไม่เหรอที่ซ้อมอะ
ใช่ clean เริ่ม clean แต่ยังน่าจะ ยังสู้ดูไว้ยัง ยังไม่ไม่ไม่ค่อยดัน
ว่าสนามสนามจริงอะเราน่าจะด้อยกว่าเราแต่มึงมีประสบการณ์นี่สนามจริงอะใช่ไหม
ใช่ใช่มีผู้เล่น จากเอสไอ้นั่นที่ ห้าคนหลักแล้วยืนห้าคนหลัก
ที่แบบเคยแบบประสบการณ์แบบ
ใช่ที่เหลือก็จาก
ผ่านแบบศึกใหญ่มาอย่างเงี้ย
ทีมอื่นก็ก็อย่างเดียก็อตก็มีเดีย
อืม
ก็มีแมส มาเชโหด ขาดแค่มาเชกับปืนแต่ตอนนี้มันได้แล้วไง
ดิวนะหนึ่งในสี่ถ้ามึงถึงอาชีพแสนหนึ่ง
โอ้ยได้บอส
เห็นเปล่า
ได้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 ครับเดี๋ยว
หนึ่งในสี่นะถ้าไม่ได้คือศูนย์นะกูบอกก่อนนะ
ได้ก็ก็เดี๋ยวเนี่ยอยากให้ไอ้มะนาวมาคุยด้วยไงให้มะนาวรู้ด้วยอ่ะเข้าใจป่ะบอสเพราะว่ามัน
เออ มึงก็ไปบอกมันสิ บอกถึงหนึ่งในสี่พิชาการชีแสนหนึ่งแค่นั้นแหละ
ใช่ก็ ก็ขอไอ้นี่ขอเขาเรียกว่าอะไรขอขอ line up เดือนนี้เสร็จอ่ะก็เดี๋ยว ตั้งทีมมาคุยเลย ไม่
มึงต้องมึงต้องคัดกันดีๆด้วยไม่ใช่หิวตังค์ไม่อยากออกกันไม่เอานะรั่วเลยนะ
อ่ะก็ก็เอาเอาเอาไม่ไม่มันทุกคนอะไรอยู่แล้ว คือมันตัดสินใจร่วมกันแล้วว่า
ไม่ไรว่าเป็นคนดูแลอยู่หรือว่าอะไรเบื้องหลังบอสเป็นคนดูแลอยู่หรือเปล่า
พี่บ๊อบตอนนี้งอมเรือ อยากให้เขามาคุมหน้าตรง
คือแบบเราเราเอามันออกทำไมคือลองสับดูเฉยๆเหรอ
ๆแต่เรื่องนี้เราเราคุยหลังโกดีกว่าบอส
อ๋อได้ได้ได้ก็คือมันงอมเลยใช่ไหมว่าว่ามันก็อยากเล่นใช่ปะ
ครับแล้วผม ใช่เขาตั้งใจเขาตั้งใจแบบมากๆเลย โดนกันหมดมันมันมันเป็นการแข่งขันนะเพราะว่าคนในทีม
อืมเข้าใจอยู่
ไอเทลมันก็เข้าใจได้ไอเทลมันก็บอกถ้าเกิดไม่ได้มันก็ต้องยอมรับอะ
อืม
ก็แบบ ลองมา test
ไม่แล้วใครคือหัวที่แบบคอยมองภาพรวมวะแบบว่าว่าใครเก่งไม่เก่งสับใครมาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเกมไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ย
อืม ช่วยกันดูแหละแต่ส่วนใหญ่คนที่ถือตั๋วก็คือไอ้นาว
งั้นไอ้นาวก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะแบบพูดตรงๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นานาวใช่ใช่ใช่
มันต้องพูดเลยเว้ยว่าแบบเฮ้ยมึงไม่ไหวนะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ว่าน่าจะผมผมไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เออตามนั้นแหละ
ได้ได้
แจ็ค